พระไตรหนึ่งชุดครับขอพระไตรหนึ่งชุดนะครับ
285
61ครับ61
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับ น้ำเปิดเลยนะครับขวดสองขวดไปถึงมงคลนะครับ
เข้าการเคารพค่ะ
จับน้ำ
นั่งลงค่ะนั่งลงนะคะนั่งลงนะคะ ด้านหน้านั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะนั่งลงค่ะ
สองครับ แจกตามความเหมาะสมตามคำบอกนะครับ เด็ก แจกตามความเหตุตามปัจจัย เด็กไม่เน้นครับเน้นคนป่วยคนพิการนะฮะ
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับ
2
นั่งลงป้านั่งลงป้านั่งลง
28เนาะ
ค่ะค่ะค่ะปิ่นกำลังเดินไปบอกอยู่ค่ะ
พี่ครับพี่เสื้อฟ้าออกครับเสื้อฟ้าออกเลยครับ อย่าขวางครับอย่าขวางครับ
แจกเฉพาะคนป่วยคนพิการที่นั่งวีลแชร์หรือว่า
พวงมาลัยกับน้ำนะครับนำกลับบ้านเลยนะครับน้ำเปิดเลยนะครับเป็นสิริมงคลครับขวดสองขวดเปิดเอาเลยนะครับ
ตามคำ บอกของหลวงตานะครับ
น้ำนำกลับบ้านเลยนะครับเปิดเลยครับน้ำ
แปดค่ะ
นะครับเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยกับน้ำนะครับขวดสองขวดนำกลับบ้านเลยนะครับเป็นสิริมงคลครับ
ถ้าเราแจกเด็กทั้งหมดทุกคนทุกท่าน นมอาจจะไม่พอแจก
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับน้ำขวดสองขวดกลับบ้านนะครับเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยกับน้ำนะครับกลับบ้านนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ
น้ำนะครับ ตัดออกครับตัดออกเลยตัดออกเลย
ใช่ไหมพี่ออสถ้าเราแจกนมกับเด็กทุกคน
ใช่
อาจจะไม่พอแจก
ไม่พอแจกแน่นอน เยอะ
ต้องแจก
ขอน้ำขอนมให้คุณยายหน่อยเด้อ
ขอน้ำขอนมตรงนี้นะครับขอน้ำขอนมหนึ่งชุดให้คุณยายนะครับ
แปดค่ะ
เอาคืนเขา เอาคืนเขา
พวงมาลัยกับน้ำ
จากน้ำยกถวายครับ จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำครับจับน้ำ
น้ำเปิดเลยนะครับหนึ่งขวดครับกลับบ้านเป็นสิริมงคลนะครับน้ำเปิดเลยครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย
หน่อไม้นะครับ หน่อไม้นำกลับบ้านนะครับกับน้ำขวดสองขวดครับเป็นสิริมงคลนะครับ
ถวายนะครับถวายนะ
พี่แขกกันท้ายรถให้หน่อยครับพี่แขกกันท้ายให้หน่อย
ขึ้นมาได้ไหมขยับขึ้นมาได้ไหมขยับขึ้นมาอีกจ้าขยับขึ้นมาหลวงตา
แต่ไว้นะแต่ไว้เนี่ยสองแพ็คไม่ต้องยกนะสองแพ็คไม่ต้องยก
แต่ไว้ครับแต่ไว้ครับ
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับน้ำเปิดเลยนะครับขวดสองขวดเป็นสิริมงคลครับ
จับน้ำแพ็คข้างล่างด้วยจับน้ำแพ็คข้างล่างด้วย
พวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับน้ำเปิดเลยครับขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะครับน้ำเปิดเลยนะครับ พวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับน้ำขวดสองขวดนำกลับบ้านเลยนะครับ เปิดแล้วน้ำเป็นสิริมงคลนะครับ
จับน้ำครับจับน้ำครับคุณแม่
เปิดแล้วน้ำเป็นสิริมงคลนะครับพวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับ
ลูกโป่ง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 
ลูกโป่งลูกโป่งหลวงตาไม่เอานะ ติดตาม02ขอนมนะครับให้คนป่วยนะฮะคนป่วยนั่งตรงนี้นะครับ
28ค่ะ
ขอแล้วครับขอแล้วครับ บอกรถแล้วครับผม
พวงมาลัยนำกลับบ้านนะครับ
มีไม้ค้ำนะครับมีไม้ค้ำสองข้าง
พี่จับข้างล่างจับข้างล่างด้วยพี่จับข้างล่างด้วย
นะครับ เปิดน้ำเลยนะครับ
หัวเข้าเวรเลยครับผม ขออนุญาตเปิดหนึ่งช่องเลนสวนครับเปิดหนึ่งช่องเลนสวนมีรถสวนขึ้นไปเปิดช่องเลนสวนให้ด้วย
จับน้ำไว้จับน้ำไว้
พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยครับน้ำเปิดเลยครับขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะครับ
พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
น้ำเปิดเอาเลยนะครับ
มงคลนะคะ แต่น้ำเป็นสิริมงคลนะคะ
พวงมาลัยกับน้ำขวดสองขวดกลับบ้านเลยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเปิดน้ำเลยนะครับถวายเสร็จเปิดน้ำเลยนะครับ ขวดสองขวดนำกลับบ้านนะครับเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยกับน้ำนะครับขวดสองขวดนำกลับบ้านเลยนะครับ พวงมาลัย กับน้ำนะครับเปิดเอาเลยครับกลับบ้านนะครับขวดสองขวดเป็นสิริมงคลครับ พวงมาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับน้ำเปิดเอาเลยครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุบุญกับทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเขตกุชินารายณ์นะครับ
จับยืดยกเงยหน้าขึ้นครับ
หน้าปากซอยนารายณ์พิทักษ์นะครับ
ยายเอาเมียไปด้วยยาย
ขวดสองขวดนะคะ แต่น้ำไปเป็นสิริมงคลค่ะแก่ได้เลยจ้ะในแพ็คแก่ได้เลยพวงมาลัยกลับไปบูชาได้เลย
ยายเอาเมียไปด้วยครับ
เอาเงินออกไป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 
ค่ะ แต่น้ำไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแก่ได้เลยนะคะ
ขอเข้ามาด้วยขอเข้ามาด้วย
ดอกไม้นะครับดอกไม้ นำกลับบ้านเลยครับน้ำเปิดเลยครับขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะครับ
ไม่ต้องห่วงจับน้ำไม่ลูกลูกจ๋าจับน้ำลูกจ๋าจับน้ำลูกจับน้ำ
ขออนุญาตสักครู่ครับขออนุญาตสักครู่รถนำรถเจเด แจกน้ำเป็นสิริมงคลนะคะ
ไม่เก็บประชาสัมพันธ์นะครับท่านไม่รับปัจจัยนะครับไม่รับปัจจัยไม่เก็บเลยนะครับปัจจัย
แจกน้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยนะคะทั้งขวดสองขวดนะคะยกแพ็คก็ได้ค่ะ พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยจ้ะ
ลูกโป่งนี้นะครับลูกโป่งเอาไว้หลังลูกโป่ง
แจกน้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยค่ะ
บอกเอารูปเก็บครับรูปเก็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 บ นู่นนู่นนู่น
พวงมาลัยกลับไปที่บ้านนะครับ
เอารูปเก็บก่อนนะครับ
จับน้ำครับจับน้ำจับน้ำครับจับน้ำ
คนละสับบางครับคนละสับบางครับพอแล้วครับคนละสับบางก่อนครับ น้ำเปิดแล้วนะครับพวงมาลัยกลับไปบ้านนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุบุญนะครับ
มงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยค่ะสักขวดสองขวดนะคะ
เพจเป็นข่าวทั่วไทยนิวนะฮะ
น้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยค่ะ
บรรยากาศไลฟ์สดๆกันนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์นะฮะ อำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
แจกน้ำเป็นสิริมงคลนะคะ
นครพนมไม่ไกลนะครับ
บอกให้ประชาสัมพันธ์ไปด้วยผู้ติดต่อ ห้ามเอาปัจจัยเอาเงินมาใส่ให้
บอกครับบอกแล้วครับปู่ครับบอกให้แล้วครับ
พวงมาลัยกลับไป
เน้นย้ำนะครับรถนำด้านหน้านะครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับเน้นย้ำให้ด้วยนะครับ เรื่องปัจจัยนะครับ ปัจจัยนำมาถวายกันเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้ขอให้ประชาสัมพันธ์ บ่อยๆหน่อยนะครับ
แจกน้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำไม่ใช้แจกได้เลยนะคะแจกได้เลยจ้า พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
61ครับ61ฝากประชาสัมพันธ์ผ่านเพจนะฮะผ่านเพจนะครับ ตังค์นะฮะเงินไม่ต้องนำมาถวายนะครับ
แต่นะครับแต่ด้วยแต่น้ำนะครับ
หวยนะครับ ไม่ต้องเอามาเคาะ นะครับ ไม่ต้องเอามาให้เคาะ ไม่ต้องมาซ่อนไม่ต้องแพ็คน้ำไม่ต้องมาใส่มือไว้นะฮะมันเป็นบาปเป็นกรรมเฉยๆนะฮะ ซ้อนครับน้ำซ้อนกันครับ น้ำซ้อนกันครับลดน้ำลงไปซ้อนกันครับซ้อนกันซ้อนกัน
ออกครับนั่นอะไรออกครับ ออกครับ
นี่ยังอยู่กับหน้าเมืองไทยสินเชื่อด่วน
จับน้ำครับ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 
หลังก็เห็นอย่างไร เอา ก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย
แม่กลับไปบ้านเลยนะครับเปิดน้ำหนึ่งขวด
กันรถเลยลูก
ฮะ
นะคะน้ำในแพ็คแจกได้เลยนะคะคุณยาย
ไม่รู้มืดตึ๊ดเลย
ม่อน
จะพังแล้วไลฟ์แป๊บเดียว จอดำ สงสัยจะได้มือถือใหม่ก็
แจกน้ำเป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแจกได้เลยนะคะ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ
ดอกไม้กลับไปบ้านเลยนะครับดอกไม้นำกลับบ้านเลยนะครับ
สาธุบุญนะครับ
ดอกไม้นำไปกลับบ้านเลยนะครับดอกไม้นำกลับบ้านเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะจะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดนะฮะมือถือจอดำหมดแล้วนะฮะ
น้ำเปิดเอาขวด
ทางแอดเองมองไม่เห็นเลยครับว่า เป็นยังไงบ้างสัญญาณภาพ
น้ำเปิดเลยนะครับขวดสองขวดสิริมงคลครับดอกไม้นำกลับบ้านเลยนะครับพวงมาลัยนำกลับบ้านเลยครับ ดอกไม้นำกลับบ้านเลยนะครับน้ำเปิดเอาขวดสองขวดสิริมงคลนะครับ
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับขออนุญาตยุติไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมองไม่เห็นนะครับ
มาลัยนำกลับบ้านเลยนะครับ น้ำเปิดเอาขวดสองขวดเป็นสิริมงคลนะครับ